แบน ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
เอ่อสวัสดีครับ โอเค เดินไป รอบแรกโคอาล่าเป็นฝ่ายชนะนะครับผมอะเพราะว่ารอบแรกผมเข้าไม่ทันครับ มีปัญหาทางเทคนิค เรามาเริ่มดูแมตช์สองกันนะครับผมมาว่า Triple A หรือ เอ่อหมีโคอาล่าจะชนะนะครับ
เป็นฝ่ายเลือก
โดย Triple A มีสมาชิกคือ โอเค โอเคครับ Triple A สีน้ำเงินนะครับผมมาโคอาล่าสีแดงนะครับ ตรวจสอบเสียง <laughs> ไปเดี๋ยวทดสอบเสียงในไลฟ์สักครู่นะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงในไลฟ์สักครู่นะครับ เสียงเสียงโคตรแย่เลยอะโอเคโอเคมากลับมาเหมือนเดิมดีกว่า
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
รอบนี้ก็จะปิดไมค์นะครับไม่ได้พากย์นะครับ รอพีคเสร็จอะไรเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เจอกันครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
โอเคครับกลับมาแล้ว
ก็เนาะเฮ้ยปกติตอนมหนึ่งกูก็เป็น
ตอนมหนึ่งใครๆก็ตั้งชื่อว่าราชาไฟตัวน้อยกันทั้งนั้นแหละ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ใช่ไหมครับ
ขนาดตอนมหกกูยังตั้งชื่อประกิต
ท่านผู้ดู
ประกิตเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออประกิตเทพท่าศูนย์เจ็ดนี่ครับ เรามีทางฝั่งของ ผู้เล่นบริโภคพเนจรนะครับอยู่ด้านข้างนะครับผมเปิด นั่งพูดคุยกัน มาสเตอร์แพน กระทะเหรอ มาสเตอร์ลูนโอ้โหเราจะมากระสุนของไทยเฮ้ยกระสุนทองไทยโอ้ยไทยต้องใช้กระสุนทอง What the fuck กูไม่ ไม่กล้าอ่านคนที่สี่เลยครับ
สีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
สำหรับทีม หมีโคอาล่านะครับบาปนะครับไม่ทำนะครับมาสเตอร์ตอง เจ๋งมากๆชื่อโคตรเท่ทีมบ้าที่เท่ เรามาดูทางฝั่งของ เอ เอ กันนะครับผมสำหรับทีมเด็กมหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้มาแรงมากเลยครับผม แรงขนาดไหนแล้วครับโอ้โหผมได้ยินตั้งแต่นู้นนะ ปากซอย นะครับ
สีแดงเป็นฝ่ายเลือก
แว้นรถนะครับแว้นรถแรงจริงหยอกนะครับหยอกนะเขามาตีผมนะครับผมต้องพูดไว้ก่อน
โอ้ย
ตอนนั้นโดนเด็กสองครับสองท้าตีไปนะครับโอ้แย่เลยครับตอนนั้นอยากจะไปขอโทษนะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
แต่เขาเป็นเด็กแว้นครับผมขอโทษ เรามาดูนะครับเอ่อ เอ็น ไอ สิบสองนะครับเด่นเป็นแกระเนาะสาวน้อยร้อยหัว what the fuck ชื่ออะไรเนี่ยก็สมเป็นเด็กมหนึ่งดีนะครับ เด็กมต้นนะครับ กินกวางจุ้งไหมโอเคครับกินก็ได้ครับถ้าขนาดนี้ โอ้พระเจ้า I he too ว่างั้นนะครับไปว่างั้นไปนะครับราชาตัวน้อยนะครับโอเค ชื่อค่อนข้างไฮไลท์นะครับโอเคนะครับทางฝั่งของ comp ของ เอ เอ นะครับผมดูแล้วน่าจะไม่มี comp นะครับเลือกตามตัวเองชอบนะครับ แล้ววันนี้มาดูฟอร์มของทางฝั่งของโคอาล่าบ้างนะครับที่จะมีทางโอเพนเป็นตัวล็อกนะครับเล่นสาย stun แล้วก็มีล้างสถานะเอาไว้แก้ทางทางฝั่งของแกรกนะครับแหมคิดมาแล้วจริงๆสำหรับทีมนี้
เหลืออีกสิบวินาที
เตรียมตัวเริ่มแมตช์กันนะครับผม คิดถึง ไอ ดี อาร์ วี ตัวเองจังเลยครับ ก็ถ้าเกิดใครมี ไอ ดี ดีๆ มานำเสนอขายนะครับ เน้นที่ Florentino นะครับ ไม่ต้องมี skin เยอะก็ได้ครับ ขอแค่มึงมีตัวครับ มาเสนอให้ผมสักร้อยบาท ผมซื้อให้ได้เลยครับ ผมยินดีปิดให้เลย อันนั้นนะครับ ก็ใครได้ยินประกาศนี้ก็มาเสนอผมได้นะครับ ในฟูคนใหม่กำลังจะมาแล้วนะครับ หน้าเฟซผมพิมพ์ได้เลย โอเคครับ เราเข้ามาสู่ในเกมนะครับผมมาตอนนี้นะครับผมทางฝั่งของเอ่อ เอ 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 ที่ผมรู้จักนี่จะมีอยู่
Triple A
เอ เอ โอเค
Triple A ครับ
Triple A
Triple A
Triple A ก็ถูกของคุณนะครับ ตอง A นะครับ พูดได้เลย โอ้ไม่ได้แย่มาเลย นะครับ เป็นไพ่ เป็นไพ่ตองนะครับ ใหญ่สุดใน ใหญ่เป็นอันดับต้นๆในโป๊กเกอร์นะครับผม
จะไปรอเห็นตรงนี้
โอเคนะครับ ฝั่งของหมีโคล่านะครับ ผมเหมือนจะมา
อุ้ย
กันไม่ให้ เอ่อ ทางฝั่งของ ชายโสดได้ฟาร์มนะครับผม ถามว่าทำไมเป็นชายโสดนะครับ แขนขวาใหญ่ครับ อย่าว่าไปเรื่อยนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ มี ไอ ดี ไหนน่าสนใจก็ มา เสนอผมได้นะครับ ขอฟลอเรนติโน่นะครับ มีตัวเดียวก็ได้นะครับ ผมยินดีจ่ายหนึ่งร้อยบาทนะครับผม เคยคุณอย่าไปสร้างแบบ ไอ ดี ใหม่แล้วแบบว่า เอาฟลอเรนติโน่ตัวเดียวมาขายผมนะเว้ย อันนั้นน่าเกลียดนะ
แล้วกูจะทำ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมมามีหน้าได้จัดมาแล้วนะครับ ผมมาดึงมาตึงๆนะครับ แต่แต่ไม่ดึงใครไม่โดนนะครับ ผมมาลาวิวไปเจอกันนะครับผม เทลแอนนะนะครับ จะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยตานี้เจอทั้งตัวดึงตัวสตันนะครับ จะยืนอยู่ในสังคมได้หรือเปล่า
เห็นไม่เห็น
เอาแล้วครับ แล้วป่า ป่า ป่าเล่นอะไร เอ้ย
เฮ้ย
เอ เอ เล่นอะไร อ้าว
อุ้ย
อ่า Triple A นะครับ Triple A นะครับ ผู้จัดการสั่งผมมางี้นะครับ เอาละครับผมนะตอนนี้นะครับ ตายไปแล้วหนึ่งนะครับผมเนื่องจากน่าจะเล่นพลาดนะครับผมอะ นี่แหละครับ บาปมันเป็นยังไงคุณก็ดูชื่อเขาเอาเลยครับ เห็นไหมครับ พอชื่อมันเป็นอย่างนี้เลยครับ บาปมันก็กินหัวเลยครับ ถามได้ มันก็หยุมหัวไปเลยสิครับ หยอกนะครับ ก็ว่าไปเรื่อยนะครับผมนะ
กรรมการคนสวย
โอ้นะครับ เข้ามาที่เลนบนนะครับ จัดเข้าไปแล้วครับ โอ้โห หนึ่งลุมสองหรือสองลุมหนึ่งครับเนี่ย มันเป็นยังไง ทำไมถึงขนาดนั้น โหน จังหวะนี้ปลาไหลกลับฐานไปเลยครับ โอ้นะครับโดนจับมาทำบุญจากชายโสดทั้งสองคนนะครับเป็นทีมชายโสดนะครับผมมา Triple A นะครับผมอะแขนขวาใหญ่ทั้งคู่นะครับผมใหม่สุดยอดจริงๆ
ได้
แต่แขนขวาใหญ่ทั้งคู่ก็ไม่สู้พี่ชาดิตหรอกครับ เขาซาดิสมากๆเลยเขา จับขังแล้วก็ ตีเคี่ยนตี ยอดไปเลย
ภาพสะเทือนเลยครับ
นี่เลนล่างเราก็มีลุงอ้วนนะครับผมอะสุดยอดนะครับผมอะ ชายโสดสองลุงอ้วนหนึ่งนะครับผมกับหญิงสาวสุดสวยอีกสองคนนะครับมาฝั่งของทางนี้นะครับมีมือปืนนะครับผมคนซาดิสนะครับไอหัวเราะเสียงดังนะครับผม ไอบาปไอคนบาปนะครับ flicker โยกครับเมื่อกี้ไม่โดนนะครับผม แล้วก็มีปลาไหลทะเลน้ำลึกนะครับผมอูนางินะครับผมอูนางิเคยกินไหมครับคุณครับผมไม่เคยกินครับผมพูดเหมือนกันนะครับ
ระดับ
นะครับมีหน้ามี skill ครับเตรียมตัวนะครับเตียวเซียนทำอะไรครับเตียวเซียนทำอะไรครับเหมือนจะเอิงจะเอ๋อจะอะไร เอาเรียบร้อยครับตายเรียบร้อย
จะไปหาเขา
เอาละครับยืนครับแข็งคู่ครับผมมาโอ้โหแข็งขนาดนี้เอายังไง ปลาไหลกูกลับน้ำเลยครับจังหวะนี้ยิงไม่ได้นะครับคนซาดิสนะครับมาเจอชายโสดแจ้งเพื่อนให้ทราบเรียบร้อย ชายโสด ชายโสดกล้ามบึก ปะทะกับไอหัวเราะเสียงดังนะครับอ่าลุยกันเลยครับกระสุนทองไทยนะครับผมชอบชื่อนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะเทวนาถ เดือดอะไรขนาดนั้น Triple A ผมสูสีขนาดนี้เลยนะต้นเกม เอาละครับสามนาทีนะครับผมทุกอย่างกำลัง อ่าเหมือนจะเทไปทางฝั่งของหมีโคอาล่าอยู่นะครับผม การเงิน นำไปที่เจ็ดร้อยบาท ส่วนไอเทมพอๆกันนะครับผม นะครับมาดูภาพมุมสูงกันบ้างนะครับผม ทางฝั่งของ เอ่อมีหน้านะครับผมคนบาปของเราก็จะตายเอาไม่ตายเอานะครับนี่แหละครับ ใช้ชีวิตแบบคนบาปนะครับผมเอามาดูเลนบนกันนะครับชายโสดนะครับอีกแล้วนะครับโดนลุมนะครับผมนั่นแหละครับ ไอ้ซาดิสนะครับผม กับปลาไหลทะเลจัดเข้าไปให้ ป้อมบนป้อมนี้จะเป็นลึกของเขาหรือเปล่านะครับ สองคนนี้ซอยโคตรเร็วป้อมแตกอย่างไวจัดไปที่คอง เอ้ยแต่ก่อนเราเรียกคองนะครับเพราะมันเป็นเป็นลิงนะครับเดี๋ยวนี้มันเป็น Dark Slayer แล้วก็ปรับโมเดลกันประมาณสองรอบ สวัสดีครับฮัทเชยมาครับ <laughs> สวัสดี โอเคนะครับเหมือนกับว่าสี่คนก็ไปเล็งที่ buff ฟ้าของ หมีนะครับเอาแล้วครับ ไอซาดิสเห็นนะครับแต่ตอนนี้นะครับไม่มีอะไรหยุดได้แล้วครับผมมาหลังสองแล้วผมมาสองไฟล์ตอนนี้ นะครับผมมาเอ่อทางฝั่งของ Triple A เสียไปแล้วหนึ่งเสียไปแล้วสองครับเสียไปแล้วสอง ไปนะครับ เอ้า trade กันมาได้หนึ่งครับ trade กันมาได้สองคนครับผมมาโอ้โหเป็นเอ้ยไม่เสียเอ้ย โอ้โหปลาไหลอึดจัดนะครับผมมามาดูทางฝั่งของสกอร์รวมกันหน่อยนะครับผมมา ทางฝั่งของเงินนำไปแล้วตอนนี้ราวๆหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับผม เจ็ดไร ของทางฝั่งของ item นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่า เหมือน skill flicker ของเอ่อดีแลกก็ยังอยู่นะครับผมอ่าอยู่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 นะครับ มี skill กันพร้อมทุกคนเลย มันจะยังไม่มีเป็นอะไรมากครับแต่เลนล่างตอนนี้ลาวิวจ้องมาแล้วนะครับของมีโคอาล่านะครับจะได้ป้อมนี้หรือไม่นะครับผมไม่ได้นะครับผมมาโพเดนะกลับมากันก่อนนะครับผมมา จะเอาหรือเปล่าจะเอาเอาหรือเปล่าเอาไม่เอานะครับผมมาปล่อยไปก่อนนะครับ สู้ไม่ได้ไม่มีป้อมนะครับผมอ่ะทำไมครับมีแต่ตู้ครับขอบคุณมาก ไม่ใช่นะครับผมมาอาเลนบนนะครับชายโสดเจอไอ้ซาดิสอีกแล้ว เอาละครับระหว่างที่เขาสู้กันนะครับเลนล่างไม่มีประเด็นอะไรแต่เลนบนตอนนี้โคตรมันนะครับผม ขังแล้วเชือดนะครับโอ้สุดยอดไปเลยนะครับตอนนี้แม้นางรีบวิ่งขึ้นมานะครับผมหวังที่จะปลิดชีพไอ้ซาดิสนะครับ เลนล่างมาแล้วนะครับผมมาได้ไปสองคิวนะครับลุงอ้วนกับ ราชินีพงไพร นะครับตามเนื้อเรื่องนะครับไปถามได้นะครับผม ไปหาดูได้นะครับ ชายโสดนะครับตรงนี้เจอกับคนบาปโอ้โห เล่นพลาดไปนิดหน่อยครับไม่งั้นได้อีกหนึ่งคิวเรียบร้อย เอาละครับตอนนี้ปลาไหลทะเลครับ เจอเตี่ยวเซียนเตี่ยวเซียนตีเข้าไปตีเข้าไปนะครับเรียบร้อยครับผมฮะ ไอ้หนุ่มปืนคู่ กับชายโสดอีกสองคนนะครับยังไงครับชายโสดสองคนค่อยๆวิ่งไล่ไปแล้วเล็งไปที่ไอ้หนุ่มปืนคู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงอัดซับเข้าไปไม่ตายครับผมกด skill ทันนะครับเพื่อนมา trade แล้วตอนนี้อ้าวไอ้อ้วนดึงมาแล้ว เรียบร้อยอ้าว เออนะครับผมเพิ่งสังเกตพลังแฝงของแก๊กนะครับ ปกติเขาใช้เป็นเนี่ยสีเขียวกันนะครับอันนี้เขาใช้สีแดงนะครับเขาเรียกว่า แก๊ก battle นะครับหรือว่าแก๊กสงคราม แก๊กต่อสู้นั่นเองนะครับ
ครับผม
ตี เอาละครับป้อมนี้ได้เป็นของ หมีโคอาล่านะครับผมอะเอ้าโอ้โหเตียวเซียนทีเดียวหายเกือบทั้งทีมครับผมอะแต่เมื่อกี้นี่เหมือนจะไม่กล้าเล่นเท่าไหร่นะครับผมถ้ากล้าเล่นเมื่อกี้นี่ได้ประมาณสามคนแน่ๆนะครับผมอะ อ่าไม่เป็นไรครับอ้าวชายโสดพลาดครับผม ไม่เช็คพุ่มหน้านะครับโอ้ตายแล้วไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ประสบการณ์มีต่อไปครับน้องๆเอาละครับตอนนี้ทุกคนก็แยกย้ายกันแล้วผมมากลับมาฟาร์ม นะครับผมมาเพราะว่าไม่มีอะไรทำนะครับผมสู้ก็ไม่ได้สู้นะครับ เอาละครับตอนนี้ชายโสด กามล่ำนะครับเช็คพุ่มไปเจอแล้วสองคนนะครับ หญิงนางไม่รู้ทำยังไงครับถอยมาก่อนนะครับไม่มีป้อมเล่นนะครับ ทำไมมีแต่ตัวมุกเดิมอีกแล้ววะ เอ้าชายโสดกระโดดครับ ทิ่มไปเต็มๆครับ สับดังแอปนั่นเรียบร้อย ตายครับไอซาดิล็อกเรียบร้อยครับ เคี่ยนเลยคราวนี้ โอ้โหได้มาสามนะครับผมได้มาสี่นะ ดูนะครับคนที่ damage แรงที่สุดตอนนี้กำลังกันป้อมนะครับผมอะ สุดยอดไปเลยมีกดสติกเกอร์เยาะเย้ยไปหนึ่งดอกนะครับผมความจริงมันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับระหว่างตอนที่กำลังตีป้อมตีป้อมเสร็จมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับ เล็งมาที่ Dark Slayer ครับตอนนี้นะครับพวก damage แรงๆกำลังตีอยู่ที่ Dark Slayer นะครับผมมาดูนะครับยิงกันทีละหนึ่งร้อยนะครับผมแรงมากๆเลย Dark Slayer มีประมาณเกือบแสนนะครับ ความจริงผมไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่ผมก็พาไปงั้นแหละ โอเคมาดูกันต่อนะครับที่เลนบนนะครับตอนนี้เหมือนจะมีประเด็นนิดหน่อยเทวนาจ้องที่จะเล่นคุณนะครับผมนะ เอาละครับเดินมานะครับชายโสด ละอามกามล่ำ คอยตีครับกด skill โชว์แอคไว้เฉยๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับต้องตีเล่นนะครับ มาเลยครับมังกร ตอนนี้ คุณเคยเห็นไหมครับปลาไหลตีมังกรผมไม่เคยเห็นนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับผม ตอนนี้ Dark Slayer ลงมาแล้วนะครับผมหลังจากจ่อที่ป้อมกลางเหมือนจะจ้องจะเล่นไปเอาตอนนี้หมีโคอาล่าพลาดครับผมมาเสีย mage ไปนะครับผมมาแต่ทางฝั่งของไอซาดิสครับไปเอาทางฝั่งของเทวนาถได้นะครับเสียไปสามครับผมแล้วเหลือเจ้าเส้นคนเดียวจะไหวหรือเปล่า จะไหวหรือเปล่าไม่น่าไหวนะครับโดนไอซาดิสดึงเรียบร้อยครับผมมาเป็นการเล่นที่ perfect มากๆครับกับการใช้ดีแลกเป็นตัวล่อในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ เรียบร้อยครับผมมาเหมือน win นี้จะเป็นของ หมีโคอาล่าในที่สุดนะครับผมนะ โอ้โห perfect ครับผมรอบที่แล้วก็เป็นของหมีโคอาล่านะแต่ไม่ได้ อัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้มาดูนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่เป็นอย่างนี้ นะว่าจบกันแล้วนะครับผมนะ โอเคครับไว้เจอกันแมตช์ต่อไปครับผม